คชโยธีค้าน แก้รัฐธรรมนูญ ปัดแข่งท่องสูตรคูณกับสสเจี๊ยบ ลั่น ดีเบตการเมืองเท่านั้น คชโยธี เฉียบแหลม แกนนำกลุ่มเยาวชนช่วยชาติปกป้องสถาบัน อ่านแถลงการและประกาศจุดยืน ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ด้านหน้าร้านอาหารสอนแดง ถนนราชดำเนิน โดยคชโยธีประกาศใช้อุดมการณ์กลุ่ม 5 ข้อ คือ 1. ให้ความรู้ตามสถานศึกษา อธิบายความจริงและข้อเท็จจริง โดยให้เด็กมีอิสระมากที่สุด ซึ่งจะใช้การถามตอบและใช้เหตุผล 2. ดำเนินคดีผู้หมิ่นสถาบัน ตามรัฐธรรมนูญ และกฎหมายอาญามาตรา 112 3. ม็อบไม่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2560 เพราะผู้ต้องการแก้ไขไม่หวังดี ต้องการให้พระมหากษัตริย์เทียบคู่ประชาชน และหากแก้ไขจะทำให้นักการเมืองได้ประโยชน์ ดังนั้น รัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องอยู่ต่อไป 4. เยาวชนช่วยชาติจะขอปกป้องสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จนชีวิตจะหาไม่ และไม่ให้ใครมาทำลายสถาบัน 5. จะไม่มีใครเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมได้ เพราะทางกลุ่มจะรักษาให้นานเท่านาน เพราะคนต่างชาติมองวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่ดี มีคนมาเที่ยวมากมาย โดยเยาวชนช่วยชาติจะยังใช้จุดหมายอีก 3 ข้อ คือ 1. ปกป้องคนดี ปกป้องบ้านเมือง ปกป้องชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. ไม่ยุบสภา เพราะรัฐบาลชุดนี้ดี และปกป้องสถาบัน ไม่เคยทำผิด และไม่เคยโกงใคร 3. ทางกลุ่มจะไม่เข้าข้างคนชั่ว ที่คิดล้มสถาบัน และที่คิดก่อสงครามกลางเมือง ทั้งนี้คชโยธีกล่าวด้วยว่า ส่วนตัวยังคงยืนยันว่าต้องการที่จะดีเบตกับอมรรัตน์ สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ทั้งเรื่องการออกมาปกป้องผู้ชุมนุมคณะราษฎร 2563 ที่มีการจับจ้วงสถาบัน และเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แม้ว่าอมรรัตน์จะปฏิเสธไม่รับคำท้า และยังมาท้าตนแข่งขันท่องสูตรคูณแทน ซึ่งตนก็ไม่รับคำท้าท่องสูตรคูณ โดยยืนยันว่าจะดีเบตเรื่องการเมืองอย่างเดียวเท่านั้น